นะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เจอกันนานนะครับ กับทีมงานโชคสุวารีนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียว เราก็หวังว่าทุกท่านคงติดตามคลิปของเรานะครับ เราก็พยายามทำหาเวลาว่างทำผลงาน ให้ได้ชมกันอีกนะครับ จริงรถก็ทำงานทุกวันนะครับ แต่ว่า ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ นี่ผมเพิ่งกลับมาก็เลยมาถ่ายสักหน่อย ปกติก็ผมจะเป็นคนถ่ายอยู่แล้วนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับ มีฝุ่น เยอะมาก